สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บพบกับเราอีกช่อง Family House กันอีกแล้ว
วันนี้ดาวินมาทำอะไรครับ มาดูอะไร จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรครับ
ดูยีราฟ
จะพาเพื่อนๆไปดูยีราฟเหรอ จะให้อาหารยีราฟเหรอ โอเค ลุย ไป
รับกินผักกล้วยกันไหม ยีราฟกินผักกล้วย
อืมฮะ
ดู
อ๋อมีกล้วยด้วยเหรอ
จะเอาอะไรไปให้ยีราฟ
นี่
มีกล้วยกับแครอทใช่ไหมแล้วดาวินจะเอาอะไรให้ยีราฟ
แครอท
เอาแครอทนะ ไป แล้วดาวินจะมากินอะไรตรงยีราฟนะ
ไปกินบาร์บีคิว
อ๋อมาไปกินตรงยีราฟเหรอ ไป แม่หิวแล้วเนี่ย หิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว
ไปกันเลย
เล่นเลยไหม เล่นยังไงนะ
อันนี้มีทางไปดูนะ
เฮ้ยดาวินอะไรอะตัวอะไรอะ
อันนี้มีทางไปดูอะไรด้วย
วารัสเหรอ
ไหนอะอยู่ตรงไหนแม่มองไม่เห็นเลย โอ้ยนี่เอง
เขาบอกว่า
เขี้ยวยาวๆเนี่ยเหรอ
ทางไปดูวารัสใช่ไหมดาวิน
ทางไปดูวอลัส
โอ้ยแต่ด้านนี้มีอะไรมั่งหมาพาไปดูก่อน โอ้ยดาวินมีโชว์นกโชว์ลิงอุรังอุตัง stunt show ศาลายีราฟดาวินต้องไปทางเดียวกัน
ห้องน้ำ
ฮะ
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำไม่ต้องดูดิ <laughs> นี่มีโชว์ช้างวอลรัสปลาช่อนยักษ์ปลากระเบนยักษ์ เอ็กเวอร์ที่ดาวินอยากไปดูไง ก็ฟลามิงโกการ์เด้นเอ็กเวอร์ที่มีไข่เยอะๆเขามีไข่นี้หรือเปล่าไดโนเสาร์หรือเปล่า
ไม่ ไม่
ไม่มีอ่ะไปเลยไปศาลายีราฟใช่ไหมไปทางเดียวกันคุณผิดทางแล้ว <laughs> ไป เราพี่ปั่นจักรยานไปเลยเปล่า
ไอ้จักรยานคนอื่น
อันนี้
จักรยานคนอื่น
คือ ดูยังไงนี่คือ ดูดิ
เนี่ย
เดินมาดูนี่ก่อนเลยตัวอะไร หรือตัวอะไร ให้เดา
นี่ไง
โอ้ยเต่า
ไหนอะ
เต่ายักษ์นั่นไงเต็มเลย
อ๋อเต่าเต็มเลยลูก
นั่นไงเต่ายักษ์เต่าตัวใหญ่มากเลยเต่าอะไรก็ไม่รู้นะดูเนาะ
อืม
โอ้ย เต่าเขากินผักใช่ไหม
ใช่
โอ้ยป่าตกใจเลย ป่านึกว่าเสียงรถจูราสสิกพาร์ค
นึกว่าไดโนเสาร์มา
เสียงเหมือนไดโนเสาร์เลยรถเข็นผลไม้ ไปทำเป้าหมายของเราก่อนดาวินจะไปดูยีราฟใช่ไหมเป้าหมายดาวินคือยีราฟ ไปเลยครับ ดาวินนี่ตัวอะไรอะ
หนูยักษ์
ดาวินนี่ตัวอะไรอะ
หนูยักษ์
หนูยักษ์ดูดิโอ้โหตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่กว่าดาวินอีก
ดาวินไปยืนเทียบดิดาวินนอนเทียบโอ้โหดูดิ
ดาวิน ดาวิน ถ้าหนูตัวนี้มันไปอยู่ที่บ้านเราอ่ะมันไปหาข้าวกินบ้านเราทำไงเนี่ย
มันจะเข้าไปในกรงบ้านเราได้ป่ะที่เราดักหนูนะดาวินหนูตัวเบ้อเร่อเลยดาวิน ตัวใหญ่กว่าดาวินต้องเยอะ
ขนมันน่าจะแข็งนะดู
ขนเนี่ยกับเม่นนะดาวินเนี่ยดูดิขนเขาอะ ดูดาวินหลายตัวเลยนะ
แล้วหน้าเหมือนแกดดี้เลยอ่ะ เนาะ
อากาศเย็นไงวันนี้เขาออกมาอาบแดด
อะไรเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
เขาเอาไว้ให้กินไงลูกให้หนูลงมาเล่นน้ำให้กิน
ก็นั่นไง ให้หนูลงมาเล่นน้ำครับลูก ไป
ไม่เห็นมีหนูเลย
ก็นั่นไงหนูก็นั่งอยู่เต็มเลยนี่ไง
ตัวอะไรคะลิงเราจังเหรอ
โอ้โหนี่
แต่ว่ายีราฟไปจะถึงแล้วนะครับ
ไปเลย
ไป
ไปทางนี้ เดี๋ยวหลง
ที่นี่กว้างมากดาวิน
ตามนะ
นี่ไงดาวินเขาบอกว่า ไหนดูสิใกล้ยัง นี่ไงศาลายีราฟ ไปเลย
เลย
กว่าจะถึงยีราฟเราต้องผ่านอะไรเยอะแยะเลยดาวินฮิปโป
โอ้
มีไหมมีไหม ไหนป้ายเขาบอกว่ามีฮิปโป ใช่ไหม ฮิปโปโปเตมัสแคะนะ
ไหนไม่รู้รู้หานอนอยู่นู่นแล้ว
ไหนดูสิ
เนาะ
ไหน
ก้อนหินหรือฮิปโป
นั่นมันก้อนหินครับ เรือตามหาฮิปโปนู่นไงดาวินนอนอยู่ใต้ร่มไม้ เจอแล้วเจอแล้ว
ไง
ตรงถ้ำไงครับ นู่นไงเห็นยัง นู่นไง นี่ไงโอ้ดูดินอนสบายใจเลยดาวิน ไป
นั้นไม่มาเล่นหน่อย
ไปกันต่อเลยครับ
โอ้เสียงสงครามเจอกัน
ไปอะ ถึงแล้วสายายีราฟ
ศาลา
สาลายีราฟ
<laughs> ไป
สายา
นี่ศาลายีราฟมากที่สุดในโลก
เขาบอกว่ามีศาลาที่เยอะมากที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย
เหงาแล้ว
มียีราฟกว่า200ตัวเลยนะครับ
แม่คะ
ฮะ
เกิดมาไหมอ่ะ
เขาเขียนว่า Jungle Walk
เขาเขียนว่า Jungle Walk ลูก
เป็นป่า
ท่องป่าลูกท่องป่า
ห้องป่า
ไป
ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังไหนแล้ว
เดี๋ยววินนี่ไงศาลายีราฟดูจะเข้าทางไหน เข้าได้สองทางครับไป
Ça, c'est pas dire.
โอ้โห โอ้โห โอ้โหดีใจขนาดนั้นเลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ เพลงสวัสดีปีใหม่มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไป
โอ้โห
นี่นะศาลายีราฟ
มันถึงอยาก
คุณยายคุณตาคุณตา
คุณตาอะไรทำไมตัวดำจัง
ไปเดวินนี่เขาเขียนว่า Giraffe Terrace ใช่ไหมศาลายีราฟ
คนแรก
เอาแล้วเดวิน
ไว้ไว้
เอาแล้วนี่เขาบอกว่าเลี้ยงยีราฟใช่ไหมมีป้ายนี่เลี้ยงยีราฟอ๋อแล้วไม่ได้ก่อนเลยจะเข้าไปแล้ว
แครอทกับ
นี่
กล้วย
ไม่ได้ซื้ออะไรมาครับ
แครอทกับกล้วยมาลูก
เอ๊ะทางไหนอ่ะ
ต่อไปเดินเข้าไปเลย นี่ไงทวินยีราฟมารอทวินเต็ม
ไม่ต้องไหนตรงไหนก็ได้มั้ง
ตรงนู้นมัน ไปแล้ว ตรงนั้นไม่ โอ้โห Davin ยีราฟมารอ Davin เต็มอะ <laughs> หนูยีราฟมารอ Davin เต็มเลยตรงนี้
เอาตรงไหนลูก ระวังตกบันได
สวัสดีครับ โอ้ Davin ดูน้ำลายยีราฟเต็มพื้นเลยอะ โอ้ยเอ้ย <laughs> เขามาเห็นแม่ดาวมา เอาแล้ว Davin ครับ Davin เลือกให้อะไรก่อนไหนดูซิเดี๋ยวป่าดูก่อนมีอะไรมั่ง
ตรงไหน
ตรงนี้แหละลูก
ฝูงเลย
ไหนโอ้ยมีอะไรเนี่ย
ตรงนี้แหละ
มีแครอทมีกล้วยแครอท
พี่กล้วยกับแครอท เอาแครอท อาจารย์กีฬา ไม่ใช่ตัวนะ แต่ตัวนั้นมันแย่
อ่ะก็เถิบไปทางนี้ที่เราจะไป ไป
ดีมันก็ตาม
ระวังไม้ลูกระวังไม้
Davin ลองไม้ไปทิ้งเขานะครับลูก
ขอกล้วยได้ไหม
กล้วยเหรอ
โอ้ Davin ยีราฟแลบลิ้นยาวเลยอะ
ตัวนี้มั่งนี่ตัวริมเนี้ยเลย
ไอ้เนี่ยเธอนี้
เออ
Davin ยีราฟแลบลิ้นยาวแบบเลยอะ
มากินเปลือก
เอามันกินเปลือกได้
แกมันเห็นมันเปลือกเข้าไป
เหรอเดี๋ยวมันไปปอกในท้อง
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวไปปอกในท้องอ่ะตัวนู้นลูกนี่ตัวนี้ให้ไล่ไปเลย
จะแย่งกันอ่ะ
โอ้ Davin ดูน้ำลายยีราฟหยดใหญ่แล้ว
หิวก็หิวอ่ะตัวนี้
ตัวนั้นมันแย่
โอ้ Davin เต็มเลยอะ เขากำลังมาหา Davin แล้วครับลูก เขามาหา Davin แล้ว
หิวอ่ะมันหิว
Davin เฮ้ยเขาถึง เฮ้ย
กินเลย
เอาทำไมนู้น
โอ้ยเขามาเต็มแล้วเขาเรียกพวกมาแล้ว Davin ครับ โอ้ย
ทำไมลิ้นเขายาวอ่ะ
Davin เขาจะกินโทรศัพท์เปล่าๆแล้ว
เขากิน ให้ได้เปล่าคุณให้ไป ป้าป๋าหนูอยากกินบาร์บีคิวมาลาย
บาร์บีคิวม้าลายม้าลายอะไรตอนนี้นี่มีแต่ยีราฟไม่มี
จะกุย
กินอะไรบาร์บีคิว
เอ้ยคิวอะไรลูก
กินเนี่ย
บาร์บีคิวยีราฟ เขาเอายีราฟมาทำบาร์บีแล้ว
บาร์บีคิวยีราฟ
อ้าวแล้วเขาเอายีราฟมาทำบาร์บีคิวเหรอ
เอาเนื้อยีราฟมาทำเหรอดาวิน
ดูกล้ากินเหรอเนื้อยีราฟอ่ะ
อยู่ตรงไหนตรงนี้
ขอบาร์บีคิวยีราฟอันหนึ่งครับ
ดาวินอันนี้
เอาบาร์บีคิวยีราฟใช่ไหม เอาบาร์บีคิวยีราฟครับ นี่ไงใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่นะอันนี้นะ นี่มีอะไรมั่งมี Travel ใช่ปะมีช็อกโกแลตมีบาร์บีคิว เดี๋ยวตั้งใจจะมากินบาร์บีคิวเลยใช่ปะ
บาร์บีคิวมันเป็นไอ้นี่ไงขนม
ใช่
ไม่เอาใส่ไหม
แล้ว
เป็นมัดเมโลไม่เอาหรอกไม่เอาสายไหม
ดูนี่เดี๋ยววินเขาเริ่มมากันเต็มแล้ว ยีราฟเริ่มมาเต็มแล้ว เฮ้ยเดี๋ยววินได้มาแล้วเหรอ เดี๋ยวได้บาร์บีคิวมาแล้วเหรอครับ เป็นไงน่ากินไหม ไปดูที่มีอะไรมั่งมีบราวนี่มีช็อกโกแลตมีกล้วย มีมัชเมลโล่ด้วย โอ้ดาวินดูดิดาวินยีราฟมองใหญ่เลยยีราฟอยากกินมาก
เอามา
เอาไปใส่จานใส่ถาดก่อนไปนั่งกินข้างนอกครับ ไปเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวยีราฟเห็น
ไปนั่งกินห้องไป โหน่ากินน่ากิน
ยีราฟเห็นแล้วยีราฟแย่ง
น่ากินมากเลยครับ
ดู ไป ไปคนเริ่มเยอะแล้วนะ โอ้โห
คนเป็นลิงเนี่ยจับไปเข้ากรงแล้ว
โอ้โหซนเหลือเกินเดี๋ยวไปอยู่กรงลิงเถอะ
ลิงไหมคะ ลิงหลุดมา
ออกทางนี้ มีลิงหลุดมาหรือเปล่า นี่ลิงหลุดมากรงยีราฟป่ะเนี่ย ก็ทวินซนเป็นลิงเลยลิง มีความสุขอะคึกคืน เดี๋ยววินวันนี้ทำไมคนน้อยมากเลยซาฟารีเวิลด์ ใช่ไหม
ไปกินตรงไหนอ่ะ
ไปหาที่นั่งกินใช่ไหมไปหาที่นั่งกินกัน โอ้โหดูสิโอ้โหบาร์บีคิวนี่เดวินบ่นมาตั้งแต่บ้านนะอยากกิน
น่ากินนะเนี่ย แม่ก็เข้าใจว่าบาร์บีคิวที่เป็นเนื้อสัตว์
แม่นึกว่าบาร์บีคิวที่เอาเนื้อยีราฟมานะเดวิน
เออ แม่รู้ว่าเอาเนื้อยีราฟทำให้ดาวินกินไปแล้ว
เอาแล้วตรงนี้ไหม
นั่งกินตรงนี้ก็ได้ปะ เดี๋ยวโชว์นี่โชว์เพื่อนดิ
หืม ดูสิ
กินโชว์เพื่อนหน่อย
โอ้โหบาร์บีคิวเบลเลอร์อะ
น้ำมันหยด
อือหือเป็นไง
ไม่เป็นไรมีทิชชู่เปียก
เป็นไง อร่อยสมใจไหม
ดาวินนี่เขาเอากล้วยที่ให้ยีราฟให้ดาวินกินหรือเปล่า
อ้าวใช่เปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยววินแย่งยีราฟกินเหรอ
มันคือมันไม่หรอก
มาเบลโล่แล้วก็โดนัทเดี๋ยวป่าลองดูตั้งแต่บนเลยนะ โดนัทแล้วอะไรกล้วยมัดเบลโล่บราวนี่ มัดเบลโล่กล้วยแล้วก็โดนัท ใช่ไหม จะเป็นว่าอันนี้เท่าไหร่กี่บาท80 บาท
กินอย่างเดียว
<laughs> อร่อยไหม อิ่มไหมอย่างเงี้ยป่าว่าอิ่มเลยอันนึงอ่ะ ผมมีช็อกโกแลตให้จิ้มด้วย เดี๋ยวให้ดาวินกินก่อนนะโอเคดาวินกินเสร็จแล้วเราไปตะลุยกันต่อนะครับ
ด้วยนะ
ว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับ
ทิชชู่เปียก
One, two, three, come on!